โอเคคุณต้องเข้าใจว่าตรงนี้เองเนี่ย คนที่มาขายที่นี่ผมไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายเขานะ
อืม
ไม่ว่าจะต้องมาเสียร้านนี้พันหนึ่งสองพันไม่ให้ขายฟรีนะคุณ
อ๋อ
เห็นไหมจากการที่เราเป็นเกษตรกรเราเรียนรู้ว่าไอ้ความเจ็บปวดน่ะ เป็นยังไง
อืม
เรียนรู้รอบรู้ นะรอบคอบแต่ทุกอย่างนั้นการสร้างความเข้มแข็งนั้น เรามามองคือต้องมีคุณธรรมคุณทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลหมดคือความเป็นจริง นะเราเห็นความลำบากของภาคการเกษตรทำไมเราไม่เอื้อไม่เกื้อ เห็นไหมฮะ ฉะนั้นเอง ลุงไกรใช้คำว่าคุณธรรม มาขายนะเป็นการกระจายรายได้ละ เห็นไหมฮะ ให้
อืม
มันเดินกันไปมันก็เป็นภูมิคุ้มกันคุณผมใช้ใครผมไม่ต้องไปเสียตังค์ใช้อ่ะ
อืม
อ่าทุกคนมาช่วยกันจริงป่ะฮะจะทำอะไรทุกคนก็ช่วยกันออกเอาค่าน้ำค่าไฟเก็บขยะทุกคนก็ช่วยกันออก
ผมว่ามันดีนะครับเพราะได้ประโยชน์ร่วมกันแล้ว
อืม
ใช่ฮะ
ช่วยกันเดินแรงหน้า
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแล้วมันเดินไปแบบ ค่อนข้าง happy อ่ะทุกคน happy อ่ะ
ครับ
จะมีอะไรค่อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วมันรวมพลังกันอ่ะช่วยกันหมดอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมฮะดีว่าจะทำอะไรทีต้องไปจ้างเข้ามาต้องรอคนจะมาอะไรเงี้ยใครก็ได้ที่อยู่ในเนี่ยพื้นที่
อืม
นะถือว่ามีส่วนร่วมทุกคนเป็นเจ้าของหมด
ครับ
นะฮะ
อืม
อันนั้นเป็นลุงไกรถือว่าเป็นภูมิคุ้มกันแต่การจะเดินไปแต่ละก้าวนั้นต้องคิดถึงศักยภาพ ก็คือทางสายกลาง
อืม เป็นตัวหลักเลย
สังคมและเศรษฐกิจเห็นไหมฮะ เรื่องของการรายได้เห็นไหม เห็นไหมฮะ
ครับ
สังคมสังคมของลุงไกรมีแต่รอยยิ้ม เพราะทุกคน happy อ่ะ ใช่ไหมฮะมันเป็นความสุขหมดเพราะเราแบ่งปันนะ
ใช่ครับ
นะฮะ
อืม
มันก็จะสร้างอ่าเรื่องลักษณะของทุกๆปีเนี่ยก็จะมองปีนี้ซ่อมหลังคาลุงไกรก็ว่าก็ต้องช่วยกันออกแหละ เห็นป่ะ
อืม
แทนที่เราจะเน็ตอยู่คนเดียวโอ้โหซ่อมทีคุณเบอร์เงินแสนน่ะ ใช่ไหมฮะอ่าคนนู้นห้าพันคนนี้สี่พันตามศักยภาพที่เขามีทุกอย่างต้องปรับ
ครับ
ต้องพัฒนาไปเรื่อย
อืม
นะแม้จะทำผักถ้าลุงไกรรู้ลุงไกรก็ต้องบอก
อืม
บางคนแต้มผักไม่เป็นคุณไปกดถ้าผักไม่โต
อืม
ลุงไกรเดินมองหมดละเมื่อวานวันสองวันก็ต้องบอกเวลาลงผักเนี่ยโอ้รายละเอียดมันเยอะมาก นะบางครั้งเราก็ จำได้บางทีมองเราก็มองเออพลาด
อืม
อยู่คนละข้าง แต่ผักแปลงเดียวกันตัวเดียวกันแต่ผักโตไม่เท่ากันนะคุณคนละข้างเลยนะ นั่นแหละเป็นจุดบอกแล้วว่า อ่าเป็นจุดด้อยในการปรับเขาว่าโอเคบางครั้งเนี่ยคอมันหักเขาไปบีบผักอู้รายละเอียดเยอะมากแปลงผักต้องเป็นคนช่างสังเกต
ใช่แล้วผักพวกนี้มันบอบบอบบาง
บอบบาง แล้ว ระบบรากมัน